สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับมีรถไฮไลท์อีกคันนะครับ เป็นรถกระบะยอดนิยมของเรานะ มากี่คันก็ขายไวทุกคันนะ Hilux Revo ตอนนี้รถเข้ามาที่ Exclusive Motor เยอะมากนะ แล้วตัวนี้สำคัญคือเป็นตัวท็อปสุดเลยนะ เป็นตัว Hilux Revo Double Cab สองจุดสี่ ตัว High เลยครับ ตัวนี้จะเป็นตัว สองจุดสี่ High ตัวท็อปสุดนะ แล้วเป็นเกียร์ออโต้ด้วย ที่สำคัญเจ้าของเดียวนะ รถสวยๆ สีขาวสวยแบบนี้เลยนะครับ ไอตัวนี้เนี่ยจะได้ได้เป็นขาวมุกเลยด้วยนะ ตัวนี้สีก็จะเป็นขาวมุกเลยนะครับ สวยงามแบบนี้นะครับ ที่สำคัญได้โฉมปัจจุบันเลยล่าสุดเลยที่ขายในโชว์รูมก็หน้านี้แหละ ก็เป็นตัว Minor Change สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้เนี่ยมีอะไรดี เราถึงต้องมารีวิวกันนะครับ นี่มาดูเลยก่อนเลยนะ หน้าตาเราเห็นเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Minor Change รุ่นล่าสุด ไฟหน้าเนี่ยจะเป็น แอล อี ดี เลยนะครับ ตัวนี้เป็น แอล อี ดี เต็มระบบเลยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แต่เป็น แอล อี ดี แล้วก็มี Daytime Running Light สวยๆ อย่างนี้นะครับ ลวดลายใหม่ ด้านล่างก็จะได้ตัวไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี เหมือนกัน นี่เขาเรียกว่า แอล อี ดี หมดเลยนะฮะ เต็มระบบเลยนะ ดีไซน์ของกรอบไฟตัดหมอกจะเป็นแบบสีดำ gloss black สวยๆ อย่างนี้เลยนะครับ กระจังหน้าเนี่ยอย่างที่เราเห็นนะ เป็นกระจังหน้ารูปแบบใหม่ เป็นโครเมียมนะฮะ รุ่นท็อปจะเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ ตัดด้วย gloss black นะ ตัวนี้จะเป็น gloss black หน้ากระจังนะครับ สวยงามเลยนะครับ โดยรวมเนี่ยหล่อขึ้นเยอะ เอางี้ดีกว่านะ หล่อขึ้นแบบชัดเจนเลย ด้านข้างตัวนี้เนี่ยได้ชุดแต่งเพิ่มมานะ เป็นกาดด้านข้างนะ กาบล้ออย่างนี้นะครับ สวยงามเนี่ยตัดด้วยสีแดงแบบนี้ สีดำนะดำด้านนะ ตัวนี้สวยงามแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมตัวรถเลยทั้งด้านหน้าด้านหลังเนี่ยสวยงาม ด้านล่างได้ล้อแม็กลายใหม่ตัวนี้ สิบแปด นิ้วเลยนะครับบิ๊กบึ้มเลยนะครับ เท่าไซส์เท่า Fortuner เลยนะ สิบแปด นิ้ว ที่สำคัญเป็นแม็กแบบ two-tone ด้วย สีเงินตัดสีดำลายใหม่สวยแบบนี้เลยนะครับ ยางก็ยางใหม่นะ ยางกริบอยู่เลยนะครับ บี ยี่สิบ เลยนะครับ ข้างเนี่ยเรามีตัวนี้เนื่องจากเป็น Prerunner นะ เราจะเห็นเลยนะครับ มีบันไดข้างให้เรียบร้อยนะ ตามสไตล์รถยกสูง ด้านหลังกระบะหลังก็จะเห็นนะโลโก้ Prerunner อย่างนี้นี่คือ Prerunner ท็อปจริงนะครับ ไฟท้ายนี่เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ ถ้าเราเห็นนะครับ ไฟท้ายนี่จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เบรกแบบ แอล อี ดี นะ แต่ข้างในเนี่ยไฟเลี้ยวกับไฟถอยยังเป็นเป็นหลอดอยู่ แต่ว่ากลางคืนเนี่ยพอไฟ แอล อี ดี ตัวนี้เปิดเนี่ยโอ้สวยสุด ตัวท็อปเนี่ยมาพร้อมกับกล้องมองหลังอย่างที่เราเห็นนะครับอันนี้ได้กล้องมองหลังมาด้วยนะ ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ แล้วก็กันชนกันชนของโรงงานมาเลยนะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะ สี่ตำแหน่งสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังนี่กระบะนี่ต้องบอกเลยนะ กว้างขวางนี่ ใหญ่โตเลย ได้กระบะได้ liner ของ Toyota Liner มาด้วยนะ อันนี้เรียกว่าจัดเต็มมาเรียบร้อยพร้อมใช้นะครับ เนี่ย อันนี้ผมว่าดีนะ เบาขึ้นเยอะ อันนี้เบาขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวเราไปดู ด้านในกัน ด้านในเนื่องจากเป็นตัวท็อป เดี๋ยวเราให้ดูก่อนเลย กุญแจนี่นี่ครับ เป็น Keyless Entry แบบ Smart Key นะครับ เข้าง่ายนะ สะดวกสบายเลยนะ เป็นแบบรถหรูเลยนะครับ ด้านใน แน่นอนละตัวท็อปต้องมาพร้อมเบาะหนังของโรงงานอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้สภาพเบาะยังดีกริบอยู่เลยนะ ไม่มียับนะครับ สวยงาม เบาะเป็นเบาะปรับแบบไฟฟ้าด้วยนะ ด้านคนขับนะครับตัวนี้มีเบาะปรับไฟฟ้าแบบแปดทิศทางให้ด้วยเรียบร้อยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราขึ้นมาดูกันนะ ตัวรถสวยมากนะ ตัวนี้ขออนุญาตสตาร์ทนี่ตัวท็อปนะครับ มาพร้อมกับปุ่มสตาร์ทแบบนี้เลยนะครับ นี่ รถกริบจริง คันนี้นะครับ นี่กราฟิกนี่ตัวท็อปจะเป็นจอแบบประมาณสักสี่นิ้วนะ สวยๆแบบนี้นะ เหมือน Fortuner เลย วิ่งอยู่ เจ็ดหมื่นสามพัน นะครับ รถตีไปปี ยี่สิบ เนี่ยสองปี สองปีวิ่งอยู่ เจ็ดหมื่นสามพัน ปีหนึ่งประมาณ สามหมื่นหกพัน สามหมื่นเจ็ดพัน ก็ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานแหละแต่ว่าไม่ได้วิ่งเยอะนะ สามหมื่น กว่าโลสำหรับรถกระบะมาตรฐานเลยนะครับ อยู่ประมาณนี้แหละนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าสภาพดีมากเพราะนี่เป็นรถเจ้าของเดียวจริงๆนะครับ ประวัติเข้าศูนย์ตลอดเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับ ที่นี่การันตีเลขไมล์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะคอนโซลตัวนี้อยู่ในสภาพที่ดีมากนะครับ เมื่อกี้เราให้ดูเบาะแล้วนะเบาะสภาพดีนี่คอนโซลก็กริบเลยนะครับ ตรงคอนโซลนี่จะเล่นเป็นโทนสีดำนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะตัดด้วยสีแบบ brush อลูมิเนียมนะ ดูแบบสวยงามนะครับ พร้อมกับมีโครเมียมวิ่งเป็นเส้นสวยงามแบบนี้นะครับ ด้านในเนี่ยดีไซน์ตามสไตล์ Revo ก็จะมีนี่ ตัวนี้มีแอร์ มีช่องเย็น เก็บของเย็นได้ด้วยนะ เขามีช่องแอร์ทะลุมาให้นะครับ อันนี้ก็สามารถเก็บของเย็นได้ แล้วก็ด้านล่างนี่ก็จะเป็นลิ้นชักขนาดใหญ่เลยนะครับ สะดวกสบายนะ ส่วนคอนโซลของ Revo ตัวท็อปเนี่ยก็จะได้จอ ตัวนี้เป็นจอรูปแบบใหม่เลยนะครับ มีตัวระบบ T-Connect มาด้วยนะครับ ตัวนี้มีมาให้เรียบร้อยเลยนะ ก็เรียกว่าได้จอรูปแบบใหม่มาเลย อย่างที่เมื่อกี้เรารู้นะ ด้านหลังเนี่ยเราสามารถเข้าเกียร์ถอย นี่ มีกล้องถอยให้เรียบร้อยเลยนะครับ พร้อมเส้นกะระยะ อันนี้สวยงามนะครับ ใหญ่โตเลยนะ ไซส์ใหญ่เท่า Fortuner ตัว Minor Change แล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ ตัวนี้เมนูต่างๆเนี่ยมีให้เยอะเลยนะครับ เนี่ยมีระบบเครื่องเสียงนะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เล่นได้นะ พร้อมกับเรื่องของเชื่อมต่อ Bluetooth เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้หมด โทรศัพท์ อันนี้เชื่อมต่อได้เป็นแบบ Mirror Link นะนะครับ เป็น Mirror Link ก็สามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้ เล่น Map ได้สบายๆเลยนะ จากโทรศัพท์เลยนะครับ แล้วก็มีแอปต่างๆให้เยอะแยะนะครับ ตัวนี้เนี่ยมี T-Connect เรียบร้อยแล้วตัวนี้ T-Connect ดียังไงก็คือจะบอกว่าเวลารถเราโดนขโมยเนี่ยตัวนี้เขาจะลิงก์ข้อมูลไปที่ Toyota นะเขาสามารถเช็คข้อมูลให้เราได้เลยนะว่ารถอยู่ไหน อันนี้ดีมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นระบบที่ช่วยเหลือได้เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ก็มี Information Display ต่างๆนะ เรื่องเกี่ยวกับการใช้งานของรถล่าสุดในปัจจุบันนะ ข้อมูลการเดินทางเช็คได้หมดเลยนะครับ ความเร็วเฉลี่ยตัวนี้แน่นอนดูได้นะ ข้อมูลของอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันดูได้ที่ตรงนี้มีเป็นกราฟมาให้เลยดีนะครับ สะดวกสบายนะครับนะฮะอันนี้ถือว่าโอเคมากนะ ด้านล่างลงมาก็จะเป็นตำแหน่งของแอร์แบบดิจิตอล One Zone นะครับ อันนี้ก็จะเหมือนของ Fortuner แหละพูดง่ายๆนะครับ นี่กดง่ายๆ auto ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มด้านซ้ายก็จะเป็นปุ่มปรับแรงลมแอร์ด้านขวาเป็นปุ่มปรับอุณหภูมินะครับ ใช้งานง่าย ด้านล่างลงมาเนี่ยก็จะเป็นนี่ครับ เป็น power outlet ให้ หนึ่งตำแหน่ง ด้านล่างลงมาก็จะเป็นนี่ช่องเสียบ ยู เอส บี กับ เอ ยู เอ็กซ์ ให้นะ เรียบร้อยดีนะ สวยงาม แล้วก็มีปุ่ม traction control on off ให้อยู่นี่ ตัวนี้เนี่ยอีกข้างนึงอ่ะผมลืมบอกนะ จริงๆเนี่ยเขามี power outlet ให้ สองตำแหน่งเลยนะตรงเนี้ย อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของ Revo เลยดีมากนะ Fortuner มีให้ตำแหน่งเดียว Revo มีให้ สองตำแหน่ง ด้านล่างลงมาเนี่ยก็จะเป็นที่วางแก้ว สองตำแหน่งให้ตรงนี้นะครับ สะดวกสบายลึกด้วย ถอยลงมานี่ก็จะเป็นตำแหน่งของคันเกียร์ที่เป็นเกียร์อัตโนมัติที่ยอดนิยมเลยนะ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดของตระกูล Fortuner Revo Innova ใช้ตัวเดียวกันหมดนะครับ สามารถ shift เป็น Sport Mode ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถ shift up shift down ได้ที่ตัวคันเกียร์นี้ได้เลยนะครับ มีโหมดการขับขี่ให้อีก สอง โหมด คือ Eco Mode แล้วก็ Power Mode ให้ด้วยนะครับ ด้านหลังลงมาก็จะเป็นตำแหน่งของเบรกมือ อันนี้เป็น Hand Brake นะ เป็นแบบ Manual นะครับ มีนี่ที่พักแขนพร้อมที่เก็บของด้านหลัง ด้านในเนี่ยก็จะมีนี่ตำแหน่งของปลั๊กไฟให้ด้วยนะ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ อันนี้จัดมาเต็มเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวท็อปตัว high เนี่ยอย่างที่เราเห็นนะ พวงมาลัยเขาจะเป็นแบบ สาม ก้านสวยๆ แบบนี้นะ เป็นแบบ multifunction ตัวนี้ไม่มี paddle shift นะ ไม่เหมือน Fortuner แต่ว่าก็โอเคใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็การใช้งานเนี่ยเหมือนกันกับ Fortuner เลย ก็คือด้านซ้ายเนี่ยเป็นปุ่มในการใช้ควบคุมเครื่องเสียง voice control แล้วก็เป็นเรื่องของโทรศัพท์การรับสายวางสายนะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยก็เช่นกันนะ เป็นปุ่มในการใช้เช็คดูข้อมูลต่างๆนะครับ Information Display ของการใช้งานของรถนะว่าน้ำมันเหลือเท่าไหร่ อัตราการเฉลี่ยการกินน้ำมันอยู่ที่เท่าไหร่ต่อกิโลลิตรนะ มีตัวเช็คลมยางให้ด้วย อันนี้ถือว่าดีนะครับ ตัวใหม่นี่จะมีพวกเช็คลมยางมาให้ด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะบอกให้เลยว่าเนื่องจากเป็นตัวท็อปเรามี Cruise Control ให้เรียบร้อยเลยนะ อันนี้จัดเต็มมาจริงๆนะครับ ส่วน Park Sensor ตำแหน่งเขาจะอยู่ตรงนี้นะด้านหลังจะมี Park Sensor ให้ สี่ตำแหน่งก็จะใช้เปิดปิดได้ที่ตรงนี้ด้วยเช่นกัน สะดวกสบายนะครับ รถค่อนข้างเรียกว่าเป็นกระบะหรูที่จัดมาเต็มค่อนข้างครบเลยนะครับ ด้านหลังเรามาดูกันนะมีอะไรมั่ง ด้านหลังนี่ ใหญ่โตเลยนะครับ อันนี้ตัวท็อปเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าภายในก็เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะเหมือนด้านหน้านะครับ นี่มีที่จับขึ้นให้ด้วย ตัวท็อปเท่านั้นที่จะมีก็คือตรงนี้ครับ มีแอร์นี่ มีแอร์แถวหลังให้ด้วยนะครับ อันนี้ใส่ใจคนนั่งหลังด้วยนะครับ ที่สำคัญตรงนี้มี hook เกี่ยวของให้นะสองตำแหน่ง อันนี้ไว้เกี่ยวของนะ พวกถุงก๊อบแก๊ปอะไรก็อยู่ตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ด้านหลังเนี่ยตัวนี้พอเป็นตัวท็อปก็จะมีนี่นี่ ที่เท้าแขนให้ด้วย นอกจากความนั่งสบายนะ legroom headroom เนี่ยผมว่าสบายๆนั่งได้ดีนะครับ มีที่เท้าแขนให้เวลาเดินทางไกลก็สะดวกนะครับ มีที่วางแก้วให้อีก สองตำแหน่งให้ตรงนี้เลย คือไม่ได้แพ้ Fortuner ล่ะ กล้าพูดอย่างนั้นเลยนะ ความสะดวกสบายก็โอเคมากๆเลยนะครับ แล้วก็จุดที่สำคัญสำหรับตัวกระบะ สี่ ประตูที่ผมชอบเน้นย้ำนะก็คือเรื่องนี้ครับ ที่เก็บของนะ นอกจากเราสามารถเก็บของได้ที่กระบะท้ายแล้วเนี่ย เรายังมีที่เก็บของให้นะครับสำหรับคนที่ต้องการจะเก็บของไว้ด้านในนี้ อันนี้ก็สามารถพับได้นะ อันนี้พับขึ้นมานะครับ ง่ายๆ คล้องกันแล้วก็ปิด เนี่ยก็สามารถ อันนี้ยกได้สองด้านนะแบบ หกสิบ สี่สิบ สามารถเก็บของด้านในที่เวลาเราคิดว่าเฮ้ยไม่อยากให้ของเราเปียกนะวางงี้นะก็สามารถยกเบาะขึ้นมาแล้วเก็บของได้เยอะพอสมควรเลยด้านหลังเนี่ยนะฮะก็ใช้ประโยชน์หลากหลายด้วยนะครับ สุดท้ายเดี๋ยวไปดูเรื่องเครื่องยนต์กันนะ เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์รหัส สอง จี ดี นะครับเรียกว่าเป็นเครื่องยนต์ที่แพร่หลายมากนะในตระกูล Revo เป็นตัวเริ่มต้นก็จริงแต่ตัวนี้เนี่ยจะบอกก่อนเลยว่าจริงๆเนี่ย นี่มีก้านให้แต่ผมไม่ใช้นะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเจ้าของเขาติดโช้คมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับคันนี้เนี่ยดูขึ้นลงสบายเลยนะ อันนี้มีโช้คให้ด้วยนะเจ้าของเดิมเขาติดมาให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปใช้ละก้านนะแต่เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์แบบรหัส สอง จี ดี ที่เรียกว่าได้รับความนิยมสูงมากนะแรงม้าเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบม้านะแรงบิดก็ประมาณเกือบเกือบสี่ร้อยนิวตันและการแบกน้ำหนักสำหรับรถคันนี้เนี่ยไม่เยอะนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบแปรผันด้วยนะครับเป็น common rail ด้วยประหยัดน้ำมันอัตราเร่งดีใช้งานในเมืองสะดวกแล้วก็ใช้งานนอกเมืองอัตราเร่งก็พอเพียงเลยนะครับสบายๆที่สำคัญ maintenance เนี่ยถูกมากเพราะเครื่องยนต์ Revo ทุกรุ่นใช้ตัวนี้ มีตัวท็อปอีก หนึ่ง จี ดี แต่ตัวนี้ สอง จี ดี เนี่ยใช้เยอะที่สุดเลยนะครับแพร่หลายที่สุดนะนั้นอะไหล่ไม่ต้องกังวลละค่าซ่อมแซมถูกมากเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของโครงสร้างกันบ้างนะครับโครงสร้างเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่ารถมันใหม่กิ๊บจริงๆนะนี่เขาติดโช้คมาเพิ่มให้นะแต่น็อตตัวนี้ไม่ได้ขันนะอันนี้ถือว่าดีมากเลยนะครับแล้วก็เนี่ยดูโดยรวม เนี่ยซีลเซลเดิมหมดนะฮะสวยงามนะสติ๊กเกอร์อยู่นะฮะคือตัวรถเนี่ยสวยจริงนะครับคานเคิร์นนี่สวยเลยนะกิ๊บเลย plate ตัวนี้ July ยี่สิบนะครับเนี่ยดูเนี่ยฮะ สวยนะ รอย spot รอย arc เดิมหมดนะครับสวยมาก เดี๋ยวมาดูความคุ้มค่าของเรื่องราคากันบ้างนะครับว่าเป็นยังไง ตัวนี้ตัว High นะราคารถคันนี้นะครับต้องบอกว่าคุ้มค่ามากเพราะออกห้างเนี่ยนะมือหนึ่งป้ายแดงหนึ่งล้านกับอีก เก้าพัน บาทเลยนะครับก็เรียกว่ารถเจ็ดหลักนะรถคันนี้เห็นอย่างนี้นะครับเป็นกระบะสี่ประตูแบบไฮโซจริงๆนะครับวันนี้นะรถผ่านไปสองปีประมาณสองปีนะราคาเหลือเท่าไหร่เรามาดูกันนะครับ นี่ครับ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถมือเดียวนะสภาพแบบนี้นะครับแล้วก็ประวัติดีเข้าศูนย์ตลอดนะราคาเหลือ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทแสดงว่าท่าน save ไปแล้วประมาณแสนแปด save ไปแล้วแสนแปดหมื่นบาทเลยนะสำหรับรถคันนี้คุ้มมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะตัวนี้เนี่ยยอดจัดล้นๆตุ่มๆเต็มๆเลยนะครับฟรีดาวน์ได้สบายๆแน่นอนคันนี้นะครับใครที่กำลังจะมองหารถกระบะ Revo นะครับสภาพกิ๊บๆแบบนี้ฟรีดาวน์มาหาคันนี้เลยนะครับมาแบบนี้พร้อมแบบนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับที่สำคัญนะครับในช่วงเดือนของสิงหาคมนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษให้กับคุณลูกค้าด้วยสำหรับรถกระบะสี่ประตูทุกคัน Exclusive Motor ช่วยผ่อนให้คุณลูกค้าหกเดือนเต็มนะครับอันนี้โปรโมชั่นแบบนี้เนี่ยผมต่อให้ถึงแค่สิงหาคมนี้เดือนนี้เดือนเดียวเท่านั้นนะครับรีบเข้ามาจับจองนะครับรถสวยๆมีให้เลือกอีกเยอะนะครับที่ Exclusive Motor ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับท่านที่กำลังจะมองหารถกระบะสี่ประตูต้องการติดต่อฝ่ายขายนะครับติดต่อได้ที่ช่องทางข้างล่างนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ